สวัสดีครับ เหนื่อยไหมอ๋อง
ก็ มากันเยอะมากๆนะฮะก็ขอบคุณนะครับสำหรับ
วันนี้นะครับมา meeting นะครับผม
ทุกๆกำลังใจแล้วก็มาเป็นกำลังใจให้พี่ๆนะครับ
ของ
วันนี้แล้วก็ขอบคุณนะครับที่มาร่วมทำบุญกันในวันนี้นะครับก็ถือว่าเป็นวันดีวันหนึ่งเลยนะครับเขาเรียกว่า
ไม่รู้ ของภาพยนตร์ Boy Story นะครับผมมากันครบเลยนะครับทุกคู่เลยนะครับตอนนี้นะครับผมน้องกันกำลังพูดอยู่นะฮะ
โอ้โห ครับผม
กำลังถ่ายอยู่นะครับ
ครับผมก็ถือว่าเป็นวันที่แบบเป็นวันมงคลวันหนึ่งก็ว่าได้นะครับสำหรับการเปิดตัวอย่างเป็นทางการนะฮะ
เย้ มาหน่อยมาหน่อย โดน่ารักมากน่ารักมากน่ารักมาก
กับ พวกเราชาวบอยสตอ
เฮ้ยตัวนู้นน่ะ
น้องๆพี่ๆน้องๆนะครับแฟนคลับชาวบอย
บ๊ายบายหน่อย บ๊ายบายหน่อยบ๊ายบายหน่อย
สำหรับวันนี้นะครับเสียงก็ดังมากแล้วเราคิดว่าเราคงสู้พูดไม่ไหวเฮ้ยสู้ไม่ไหวกลับมาอีกแล้ว
สุดยอดนะครับเก็บกดครับเก็บกดครับ
นะฮะเอาเราให้พี่เคพูดบ้างดีกว่า หลังจากเงียบมา
มาเยอะมากตอนแรกมากันเยอะกว่านี้อีกนะครับประมาณ500คนนะครับมาประมาณ500คนนะครับสุดยอดคนนี้นี่สุดยอดมากครับเหนื่อยไหมครับ <laughs> กลับไปต้องกินอะไร <laughs> โอเคครับผม
แย่งที่นั่งเขาอ่ะ ก็ขอบคุณมากจริงๆนะฮะวันนี้พวกเรามีความสุขมากเลยนะครับยังไงก็อย่าลืมครั้งหน้างานหน้านะครับก็
ไปแล้วนะครับเดี๋ยวเจอกันนะครับผม ไปแล้วครับ
สัญญาสำหรับคนที่ไม่ได้เต็มให้